มานะครับที่ไว้วางใจผมนะครับ ตั้งแต่ ผมเริ่มมานะครับ ตั้งแต่ผมเริ่มกิจการมา แล้วก็จนมาถึงจนวันนี้นะครับ ต้องขอบคุณนะครับที่ ไว้วางใจนะครับ ใช้บริการกับเรานะครับ ที่ผมต้องบอกว่ามันบอกกันเลยครับ ผมก็ได้ พัฒนาในระบบของร้านเรานะครับ ในระบบของหุ้นส่วนนะครับ มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับ จนบัดนี้ครับเราก็ได้มายืนจุดในที่เราสามารถตอบโจทย์ลูกค้าแบบทั้งในเรื่องของการขายนะครับ ในเรื่องของการซ่อมแซมนะครับ ในเรื่อง การบริการหลังการขายแบบเต็มรูปแบบนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับ ซื้อกับผมนะครับ อย่างที่บอกนะครับ อยู่ด้านหน้านี้ ผมสามารถ service และก็ซ่อมแซมได้แบบเต็มรูปแบบเต็มระบบนะครับ โดยที่ไม่ต้องส่งนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเครื่องใช้สำนักงาน ผมก็ซ่อมเองได้นะครับ สามารถ service ได้ สามารถซ่อม สามารถเชื่อมนะครับ สามารถซ่อม สามารถเชื่อมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอะไรต่างๆได้ มีอย่างเดียวนะครับที่ผมยัง ถ้าเกิดเป็นตัวที่ซื้อกับผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง เป็น ฝีมืองานช่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นน้ำอะไรเงี้ยครับ ผมจะต้องส่งเคลมจากบริษัทนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในเงื่อนไขของการรับประกัน ผมจะไม่ซ่อมเองนะครับ นอกจากหมดเงื่อนไขของการรับประกัน ผมจะซ่อมให้นะครับ ผมจะรับมาดูแลและ service ให้ ถ้าเกิดอยู่ในเงื่อนไขของการรับประกันนะครับ ผมก็ยกไปซ่อมให้นะครับ แต่ก็มีคิดผมคิดค่าใช้จ่ายตามความจริงนะครับ ตามระยะทางนะครับ แค่นี้เองครับ เป็นไงครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องไม่ติดเลย แต่มันสามารถติดได้นะครับ เครื่องตั้งแต่ปีนะครับ58ครับ58 5960นะครับ ปีนี้68อยู่ที่นะครับ68เครื่องนี้10 ปีนะครับ กลับมาใช้งานได้ เต็มรูปแบบอีกครั้งนะครับ เต็มรูปแบบอีกครั้ง เสียงนะครับ เสียงดีทุกอย่างดีทุกอย่าง พร้อมใช้งานมากๆนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับ ขอให้อย่างที่ผมบอกครับ ขอให้อุดหนุนนะครับ และใช้บริการผมไม่ว่าจะเป็น สินค้าอะไรประเภทใดครับ ที่มันพอสม เหมาะสมกันนะครับ ผมก็ดูแลให้ฟรีเลยนะครับ แค่นั้นเองครับซื้อยิ่งซื้ออย่างนี้นะครับ ผม service ให้เลยครับ ผมดูให้นะครับ ผมบางทีนะครับ ถ้าเกิดจะซื้อแบบจำนวนเยอะๆอย่างนี้นะครับ ผมไม่คิดค่าแรงนะครับ ผมคิดค่าอะไรอย่างเดียว เห็นไหมครับ ขอให้ผมได้มีพอมีนะครับ พอมี พอทำงานนะครับ ผมสามารถทำบริการให้ฟรีเลยนะครับ ฟรีทั้งนะครับ แต่ค่าแรงฟรีนะครับ ฟรีค่าประเมินฟรีค่าแรงนะครับ ต้องบอกแบบนี้ครับ ขอเพียงจัดซื้อกับผมนะครับ ไม่ว่าพี่ๆเพื่อนๆนะครับ จะมีงบจัดซื้อถังขยะนะครับโต๊ะทำงานหรืออะไรครับ ที่ราคาพอผมไปได้พอให้ผมฟรีค่าแรงนะครับ ฟรีค่าประเมินนะครับ ผมไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยครับ ไม่คิดค่าดำเนินการใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นไงครับโปรโมชั่นสำหรับตุ้ยเจริญยนต์และตุ้ยเคมีภัณฑ์ในช่วงนี้นะครับ จัดให้แบบจุกๆแบบเต็มๆนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ แบบให้ทุกท่านได้ถูกใจแน่นอนนะครับ ไม่ว่าเป็นแบบไหนนะครับ ยิ่งจัดซื้อกับผมนะครับ ตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นนะครับ แถมนะครับ แถมไม่ว่าจะเป็น มันมีอยู่แล้วนะครับ ผมจะบอกในข้อความนะครับ หรือในบ้านเขียวนะครับ ใครที่อยากสอบถามนะครับ ว่ามันมีโปรโมชั่นอะไรนะครับ โปรโมชั่นเต็มเต็มจุกๆ หรือท่านอยากได้อะไรนะครับ ทักมานะครับ 0919939645 นะครับ ตุ้ยเจริญยนต์และตุ้ยเคมีภัณฑ์ในบ้านเขียวตอบทุกข้อความนะครับ ตอบช้าตอบเร็วตอบทุกข้อความ หรือร้อนใจโทรมานะครับ ร้อนใจนะครับ ร้อนใจโทรมาเลย ผมตอบให้เลยนะครับว่า ถูกต้องไหมชัดเจนไหมโอเคไหมนะครับ ต้องบอกแบบนี้ไม่ว่างานอะไรนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ทุกวันนี้นะครับ ผมขายด้วยสินค้าคุณภาพจริง ๆ นะครับ สินค้าคุณภาพเหมาะสมกับราคาที่ท่านตั้งไว้ ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าผมจะไปแบบขายของไม่ดี เอาของไม่ดีนะครับ ของในไม่เหมาะสมกับราคานะครับ ทุกอย่างเหมาะสมกับราคาและก็คุณภาพแน่นอนนะครับ ต้องบอกแบบนี้แบบทุกท่านมั่นใจเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ